สวัสดีครับ วันนี้ผมมีที่ดินแปลงที่สวยที่สุดมานำเสนอ พร้อมวิวเขาดอยสะเก็ด อากาศปลอดโปร่งโล่งสบาย ไม่แออัดเงียบสงบบรรยากาศน่าอยู่เป็นส่วนตัว และยังอยู่ไม่ไกลจากแหล่งอำนวยความสะดวก ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมได้ดูวิดีโอไฮไลท์กันแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับ น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ กับบรรยากาศท้องทุ่งนาแห่งนี้นะครับผมกับที่ดินแปลงที่สวยบนเนื้อที่ 5 ไร่ 1 งานกับ 76 ตารางวานะครับผม พิกัดที่ผมยืนอยู่ตอนนี้นะครับอำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ กับบรรยากาศวิวท้องทุ่งนาแห่งนี้ นี่วิวเขาดอยสะเก็ดแบบนี้เลยนะครับ บรรยากาศยามเย็นๆแบบนี้คือแบบดีมากๆเลยนะครับ ภายในแปลงที่ดินแปลงที่สวย 5 ไร่ 1 งานนะแปลงนี้นะครับขุดบ่อไว้แล้วเรียบร้อยปลูกผลไม้เป็นกล้วยไม้ยืนต้นไว้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับผมบรรยากาศแบบดีสุดๆเลยนะครับ อากาศที่ปลอดโปร่งโล่งสบายแบบนี้เลยนะครับผมอากาศดีครับ
ตำแหน่งที่ตั้งของที่ดินแปลงนี้นะครับ ตำบลทรายมูล อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ การเดินทางลงจากถนนคอนกรีตเพียง 200 เมตร ถ้าเกิดว่าท่านใดมาจากถนนเส้นหลัก เส้นสันกำแพง แม่กำปอง หมายเลข 1006 ระยะทางเพียงแค่ 1.2 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ตำแหน่งที่ดินอยู่ไม่ไกลจากสิ่งอำนวยความสะดวก อยู่ใกล้ๆกับศูนย์ราชการอำเภอสันกำแพง ระยะทางเพียงแค่ 2.6 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ อยู่ใกล้กับวัดดอนมูลเพียงแค่ 2 กิโลเมตร เดินทางไปตลาดสดสันกำแพงเพียงแค่ 3.2 กิโลเมตร ที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันเลยนะครับ มีทั้งเซเว่น บิ๊กซี โลตัส พร้อมสถานศึกษาที่ได้มาตรฐาน โรงเรียนสันกำแพง ไว้คอยรองรับลูกหลานท่าน และมีโรงพยาบาลขนาดใหญ่ได้มาตรฐาน โรงพยาบาลสันกำแพงเดินทางเพียงแค่ 6.4 กิโลเมตร และเดินทางเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ ไปสนามบินนานาชาติเชียงใหม่ เวลาเดินทางเพียงแค่ 40 นาที เซ็นทรัลเฟสติวัลเพียงแค่ 30 นาที เป็นที่ดินที่บรรยากาศที่ดีเลยนะครับ เงียบสงบ แต่ยังอยู่ไม่ไกลจากสิ่งอำนวยความสะดวก
โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ กับที่ดินแปลงนี้บนเนื้อที่ 5 ไร่ 1 งานกับ 76 ตารางวานะครับ ท่านใดใฝ่ฝันที่อยากจะมีที่ดินในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ต้องรีบเลยนะครับ อากาศที่นี่ถือว่าน่าสนใจมากๆ เย็นมากๆเลยนะครับ กับบรรยากาศยามเย็นแบบนี้ วิวท้องทุ่งนา วิวเขาก็ยังได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับเหมาะสำหรับสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ ต่อยอดธุรกิจทำเป็นรีสอร์ทคาเฟ่ พูลวิลล่านะครับหรือว่าท่านใดที่ต้องการทำบ้านจัดสรรสร้างบ้านขายก็มาชมมาดูพื้นที่ได้เลยนะครับผมติดต่อสอบถามนะครับผมกับเบอร์โทรศัพท์ที่ผมขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับตอนนี้เลยครับตรงนี้ครับผมเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเจ้าของเขาได้เลยนะครับผมโดยตรงเลยนะครับผมเบอร์โทรตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ